รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็กลับมาพบกับแพรวอย่างเช่นเคยนะคะในรายการอยู่เย็นเป็นสุขทุกเช้าวันเสาร์ในเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง ห้านาฬิกาค่ะ รายการของเรานะคะนำเสนอเรื่องราวสาระความรู้ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนากันมาโดยตลอดและมีประโยชน์ต่อสังคมเราเป็นอย่างมากค่ะและในวันนี้นะคะแพรจะพาคุณผู้ชมไปรับฟังธรรมบรรยายจากท่านพระเทพวิสุทธิกวีในหัวข้อเรื่องเรื่องของบาปจะน่าสนใจอย่างไรบ้างนั้นติดตามชมได้ในรายการอยู่เย็นเป็นสุขในวันนี้ค่ะ
เจริญสุขเจริญพรท่านสาธุชนผู้ชมทุกท่าน รายการอยู่เย็นเป็นสุข จากมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ก็ได้มีเวลามาพบกับท่านสาธุชนผู้ชมกันอีกวาระหนึ่งเช้าๆ ก่อนที่จะ ออกจากบ้านไปสู้กับกระแสโลก อันมีประการต่างๆ ฟังธรรมะเสียก่อนดีนะ ฟังธรรมะวันนี้ ตั้งชื่อไว้ อาจจะฟังแล้วไม่น่าดี แต่ว่าลองฟังดูก็แล้วกัน คือในหัวข้อชื่อเรื่องว่าเรื่องของบาปเนี่ย วันนี้จะมาทำความเข้าใจเรื่องบาปกันสักนิดหนึ่ง คำว่าบาป ปาปะเนี่ย แปลตรงๆก็คือบาป แปลถัดไปก็คือชั่ว แปลถัดไปอีกก็คือลามก แปลไปอีกก็คือเลวนะ บาป ชั่ว ลามก เลว นั่นคือ บาป สรุปแล้วบาปคือสิ่งที่ไม่ควรทำ แล้วถามว่าบาปคืออะไร บาปคือ ความไม่ดีทั้งหลาย ตรงข้ามกับบุญ ถ้าบุญเป็นสิ่งที่ฟอกชำระให้จิตใจให้สะอาด บาปก็ทำจิตใจให้สกปรก มันตรงข้ามกัน ถ้าบุญให้ความสุข บาปก็ให้ความทุกข์ ถ้าบุญให้สวรรค์บาปก็ให้นรก เพราะฉะนั้นที่เอาบาปมาพูดเรื่องนี้ ก็เพื่อให้ท่านสาธุชน ผู้ชมทั้งหลายได้ข้อคิดและเตือนสติตัวเองกัน เพราะในการดำรงชีวิตของเราแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ย ไม่มีใครที่จะมีผู้ตักเตือนตลอดเวลาได้นอกจากเราตักเตือนตนเอง และเราจะตักเตือนตนเองได้ ก็ต่อเมื่อว่าเราได้รู้ตัวเองว่าเราคือใคร เราเป็นอย่างอะไรเราเป็นอะไรเราเป็นอย่างไร ถ้ามีสติระลึกรู้อยู่มีสัมปชัญญะรู้ตัวอยู่ ว่าเราเป็นอะไรในในขณะนั้น เราก็สามารถที่จะห้ามบาปได้ ป้องกันบาปได้ คำว่าบาปนั้น พอทำเป็น กิริยาที่ทำก็เรียกว่าทุจริต ทำทางกายก็เรียกว่ากายทุจริต ทำทางวาจาเช่นพูดด่าคนไปกดขี่ให้กดขี่ให้เขาต่ำลง ไป ประนามเหยียดหยามเขา อันนั้นเป็นคำพูดที่คำเป็นคำหยาบเป็นคำบาปใจ คิดโลภอยากได้ ทรัพย์สินสมบัติของผู้อื่นเขาก็เป็นบาป พยาบาทปองร้ายผู้อื่นเขาก็เป็นบาป เห็นผิดไปจากทำนองคลองธรรมก็เป็นบาป นะเพราะฉะนั้นคำว่าบาปเนี่ย หมายถึงสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ เลวนะท่านแปลว่าเลวแปลว่าลามกก็ได้ เรื่องชั่วเนี่ย มันไม่มีใครชอบอยู่แล้ว เราไม่ชอบคนชั่ว ไม่ไม่ค่อยชอบ คนที่มีพฤติกรรมชั่วชั่วหยาบหยาบ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าทำเราเห็นคนอื่น มีพฤติกรรมชั่วหยาบ เรียกว่าพฤติกรรมที่เป็นบาป เราก็อย่าทำมีสติ ระลึกรู้มีสัมปชัญญะรู้ตัวว่า กิริยาเช่นนั้นไม่ใช่กิริยาคนอย่างเรา เพราะทำไปแล้วมันติดตัว แม้แต่คำพูดเนี่ยคำพูดหยาบๆเนี่ย ก็ไม่ควรพูด พูดคำหยาบพูดส่อเสียดให้คน ทะเลาะเบาะแว้งกัน พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลพูดคำเท็จให้ผู้อื่นเสียประโยชน์ นั่นเป็นคำพูดบาปทั้งนั้นนะ เป็นทุจริตเป็นวจีทุจริต ทุก็แปลว่าไม่ดี ขึ้นว่าทุทุและไม่ดีทั้งนั้น ทุจริตเอ่ยทุเรศเอ่ยทุรังเอ่ยทุรนทุรายเอ่ยทุพพลภาพเอ่ย ทุจริต ร้ายกาจ ธรรมชาติบ้านเมืองเสียหายได้ มันสิ่งที่ไม่ดี ปัจจุบันก็ถูกประนามหยามเหยียด ตายไปแล้วก็ ไม่มีทางสวรรค์ละไปอบายอย่างเดียว นรกเปรตไปโน้นแหละ นรกเปรตไม่ใช่เรื่องหลอกกันนะ เป็นเรื่องที่ พระพุทธเจ้าตรัสรู้นั้น ได้ค้นพบคำว่าตรัสรู้แปลว่าค้นพบ พบหลักความจริง ว่านรกมีอยู่สวรรค์มีอยู่ สุคติมีอยู่ทุคติมีอยู่ แล้วพระองค์อาศัยความกรุณาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์นำมาบอกไว้ ปรากฏในพระไตรปิฎกเยอะแยะ หลายที่หลายแห่งในพระวินัยก็มีพระสูตรก็มีพระอภิธรรมก็มี สอบทานแล้วมันก็ได้ความตรงกันว่านรกก็มีสวรรค์ก็มี แต่ว่าคนสมัยนี้ก็ อาจจะคิดเพี้ยนๆไปก็ได้นะ พอรู้สึกว่าคนทำชั่วแล้ว ได้รับผลชั่วช้าเหลือเกิน มันไม่ช้าหรอก มันเป็นไปตามเหตุปัจจัย เขาอาจจะมีผลของ บุญที่เขาทำไว้เยอะแล้วมาทำปัจจุบันนี้เป็น เป็นสิ่งที่ปัจจุบันบุญเก่ายังให้ผลอยู่ ก็จึง บาปจึงให้ผลไม่ทันตอนนี้ แต่ไม่ไม่หนีหรอกหนีไปไหนไม่รอดหรอก คนทำชั่วไปแล้วนี่ จะบอกว่าข้าจะไม่ตกนรกนะ หนีไม่พ้นนะ จะไปโลกพระจันทร์ก็ไม่พ้นไปโลกอังคารก็ไม่พ้นไปดาวพฤหัสก็ไม่พ้น จะไปในซอกเขาไปอยู่ในถ้ำไปอยู่ในมหาสมุทรก็ไม่พ้น ขึ้นไปในอวกาศก็หนีไม่พ้น บาปย่อมตามให้ผลจนได้ โดยตัวอย่างพระมหาโมคคัลลานะ ที่ครั้งหนึ่งในอดีตชาติ นับหลายร้อยชาตินั่น เคยหลอกคุณแม่ไปทุบตีกลางป่าเพราะหลงคารมเมีย ในสมัยโน้นนะนะ ผลสุดท้ายพระท่านเอง ชาติสุดท้ายแล้วจะพ้นแล้ว กรรมบาปยังตามมาทันตามมาทันแล้วมาให้ผลเลย ท่านมีฤทธิ์มีอำนาจจะหนีให้พ้นก็ได้ แต่เมื่อพิจารณาดูแล้วอ๋อนี่มันกรรมอดีตของเรานะ มาตามมาให้ผลแล้ว อย่าหนีมันเลย ไหนๆก็ไหนแล้วไหนๆแล้ว อยู่ก็เท่ากันแหละ ตายก็เท่ากันท่านก็เลยนั่งให้เขาทุบตี จนนิพพานเลยทีเดียว นั่นคือกรรมตามให้ผลหลายร้อยชาติเหมือนกันนะกว่าจะตามมาทันนะ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะอย่าประมาท โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุจริตทางวาจานั้นทำให้ผู้อื่นเสียหายมากนั้น เรานึกว่าเบาๆแต่ที่จริงแล้ว อาจจะรุนแรงมากก็ได้ แน่นอนที่สุดบาปที่ทำไปทางใจ เกิดด้วยอำนาจความโลภมากอยากได้ ด้วยนิสัยตะกละ ที่ละทิ้งไม่หมดขัดเกลาไม่ออกนั่น มันเกาะจิตใจหนาเจ้า เรียกว่าเป็นปุถุเลยหนา ถ้าอย่างนั้นเนี่ย อาจจะหนักหน่อย หนักหน่อยนะถ้าหากว่าปล่อยให้ความโลภ โมโทสันครอบงำจิตใจเนี่ย บางครั้งบางทีไปทำอะไรที่มันแสดงความโลภรุนแรงขึ้นมาแสดงออกโดนเขาจับได้ ไปลักไปช่อไปปล้นไปทุจริตไปคอร์รัปชัน ถูกจับได้มากแรงเกินไปแล้วจับได้ในชาติปัจจุบัน เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็เสียหายได้เสียชื่อเสียเสียงลูกเต้าก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหน เรียกว่าชั่วทายาท บาปตามให้ผลทันนะ น่าสงสารน่าสมเพชและน่าเสียดายอย่างยิ่ง พยาบาทปองร้ายเขาคิดอาฆาตเนี่ยคิดอาฆาตคนอื่นเนี่ยใจเป็นทุกข์ตลอดเวลานะ ไฟโทสะมันเผาให้รุ่มร้อนมีความทุกข์ในปัจจุบันอันนี้ไม่ต้องรอชาติหน้าเลย ความอาฆาตเคียดแค้นคนเนี่ยทำคิดจะทำร้ายผู้อื่นก็เนี่ย นอนก็เป็นทุกข์เดินก็เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะเกรงว่าเขาจะรู้ทุกข์เพราะเกรงว่าจะทำเขาไม่ได้ทุกข์เพราะเกรงว่า ทำเขาแล้วจะถูกตำรวจจับ เกรงว่าทุกข์ทำไปแล้วก็จะ ถูก กฎหมายบ้านเมืองลงโทษเอาอะไรทำนองนี้ ก็เรียกว่าเป็นทุกข์ไม่รู้จบ ตายไปแล้วลาโลกนี้ไปแล้วสิ้นใจจากโลกนี้ไปแล้วมันไม่ได้จบ มนุษย์สัตว์นั้นตราบใดที่ยังมีกิเลส ยังหนาอยู่ ยังไม่พ้นนะ มันต้องเวียนว่ายตายเกิด มันมีพลังกรรมนี้แหละขับเคลื่อนให้ไปสู่คติของตนของตน ดิ้นไม่หลุด หนีไม่ได้ ถามว่าคนที่ทำไปแล้วทำอย่างไร ณ ปัจจุบันนี้แก้ไขได้นะ ช่อมาแล้วโกงมาแล้วก็คืน โดยการทำบุญสุนทานจะใช้วิธีการอย่างไรบริจาคช่วยเหลือคน ให้มันประสบความสำเร็จให้ได้มากที่สุด พร้อมกันนั้นก็ละเลิกนะ ความโลภความอาฆาตเคียดแค้นออกไปให้หมดมีแต่เมตตากรุณา ตั้งใจช่วยเหลือคน ทำความดีให้ เต็มที่ สุดท้ายก็คือพยายามทำความเห็นให้ตรงนะ หรือธรรมาทิฏฐิให้เกิดขึ้นนั่นแหละ เห็นชอบ เห็นชอบอย่างไรล่ะ เรื่องทิฏฐินี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะแต่ว่า เอากันว่าเมื่อมิจฉาทิฏฐิแล้วก็ทำให้เกิดบาปขึ้นนะนะคนที่ ทำบาป บาปให้ผลในชาติปัจจุบัน บางครั้งบางทีเกิดมาดีแล้วก็กลายเป็นคนประสบอุบัติเหตุพิกลพิการ บางคนก็มาดีๆเสร็จแล้วก็มากลายเป็นว่า ประสบอุบัติเหตุเจ็บป่วย พิการตลอดชาติไป ตาบอดบ้าง หูเสียไปบ้าง หรืออะไรต่อมิอะไรแหละนะ อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งขาดหายไป จากที่เป็นคนปกติก็กลายเป็น เจ้าชายเจ้าหญิงนิทราไป อันนี้ก็ ยกย่องหน่อยว่าเจ้าชายนิทราเจ้าเจ้าหญิงนิทรา ความจริงเป็นผลบาปของเขานั่นแหละมาปรากฏ อาจจะบาปในปัจจุบันหรือบาปในอดีต อันนั้นเป็นสิ่งที่บาปตามให้ผลกรรมตามมาให้ผลทัน พระพุทธเจ้าสอนไว้แล้วเพราะฉะนั้นเราต้อง ไม่ฝ่าฝืน เราเองเราไม่รู้เราไม่รู้ก็เชื่อพระพุทธเจ้า บาปในปัจจุบันอาจจะถูกขังคุก อาจจะอดอยากอาจจะต้อง ติดโทษอย่างนั้นอย่างนี้แก้ปัญหาไม่ได้ ถูกโรคภัยร้ายแรงรุมเร้า สารพัดแหละ คนที่บาปหนักๆนะ หรือไม่ก็ กรณีที่ ยังไม่ถึงขนาดนั้น กลายเป็นคน ต้องโทษต้องคดี หรือถูก อะไรมาทำให้เดือดร้อน ถูกเบียดเบียนถูก ริบทรัพย์สินถูก ขโมย สารพัดนะ ทรัพย์สินที่มีอยู่ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ให้ ให้ ให้ตนเองได้มีความสุข บางคนมีแล้วก็เอามาใช้ไม่ได้ ก็ใช้ว่า เกรงนั่นเกรงนี่ว่า ใครจะรู้เรื่องราว ก็เก็บทรัพย์ไว้อย่างนั้นแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะนะมีประโยชน์อะไร อันนั้นในปัจจุบัน ถ้าไปในสัมปรายภพคนทำบาปไว้มากนี่ มีคติไว้ให้ สี่อย่าง หนึ่งไปเป็นสัตว์นรก อันนี้ไม่มีเรียกว่าถ้าเป็นโทษแบบปัจจุบันอุปมาอุปไมยก็คือติดคุกตลอดชีวิตห้ามเยี่ยมตลอดชีวิตนั่นเองต้องพลัดพรากจากญาติตลอดชีวิต ประการที่สองเป็นอสุรกาย ประการที่สองเป็นเปรตก่อนนะ เปรตก็คือพวกที่ไป อดผอมโซพุงโรก้นปอด หิวกระหายไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น กินเท่าไหร่ก็อิ่มไม่ได้ที่ท่านแสดงไว้ให้เห็น เป็นตัวอย่างว่าพุงใหญ่โตแต่ปากเท่ารูเข็มกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มอ่ะ ทุกข์ยากทรมานหิวอยู่ตลอดเวลา อสุรกายนั้นดีขึ้นมาหน่อย ดีขึ้นมาหน่อยตรงที่ว่า อาจจะ เป็นเทพในบางเวลา เป็นเปรตในบางเวลา แต่ก็อบายภูมิถือว่าเป็นอบายภูมิไม่ใช่ภูมิที่เจริญ ถัดขึ้นมาก็เป็นเดรัจฉาน ถึงจะเก่งอย่างไรดีอย่างไรได้รับการเลี้ยงดู ด้วยเนื้อด้วยนมด้วยไข่อย่างไรก็คือสัตว์เดรัจฉาน เขาไม่สามารถที่จะประกอบคุณงามความดีพิเศษอะไรได้ ถูกคำว่าเดรัจฉานขวางกั้นโตไม่ได้ เติบโตไม่ได้เจริญไม่ได้ที่เรียกว่าอบายเพราะไม่เจริญ หรือได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่ขาดความสมบูรณ์ อาจจะยากจนข้นแค้นมีทรัพย์แล้วก็ถูกโกงถูกช่อไปหมด ทรัพย์สินเงินทองหามาได้ก็ใช้ไม่เป็น หรือไม่ก็ร่างกายก็ไม่สมประกอบ ทุกข์ยากลำบากหรือมาประสบพบกับความเจ็บป่วย เกิดดีแล้วแต่เอาประสบอุบัติเหตุจนกระทั่งว่าพิกลพิการตลอดชาติ อันนี้คือผลบาปนะ เพราะฉะนั้นบาปเนี่ยไม่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ อะไรที่เป็นบาป ฆ่าสัตว์เป็นบาป ลักทรัพย์เป็นบาป ประพฤติผิดในกามเป็นบาป พูดเท็จเป็นบาปหรือบาปทางกายบาปทางวาจาบาปทางใจนั่นแหละ เพราะฉะนั้นขอให้เรา พยายามมีสติสัมปชัญญะ งดเว้นในสิ่งที่เป็นบาป แล้วเราจะปลอดภัยในเบื้องต้นนะปลอดภัยในชีวิตปัจจุบัน แล้วก็ปลอดภัยในสัมปรายภพด้วย ขอฝากไว้ใน ท้ายนี้ว่า คนที่ทำบาปมากๆเนื่องจากว่าความเห็น เห็นผิด ไม่เชื่อนะ ขาดศรัทธาไม่เชื่อในเรื่องบุญบาป แล้วก็ไปทำบาป ถ้าเชื่อเรื่องบุญบาปนี่คนจะทำบุญไม่ทำบาปหรอก จึงขอฝากไปว่าอย่าได้ประมาท การทำบุญแม้ทีละน้อยก็ทำเถอะ หลายๆครั้งก็มาก การทำบาปทีละน้อยแม้นิดหน่อยก็อย่าได้ทำอย่าตัดสินใจ ยับยั้งชั่งใจไว้อย่าให้ใจของเรายินดีในบาปลองพิจารณาสิ่งที่ว่ามาแล้วทั้งหมด ท่านทั้งหลายจะได้สติขึ้นมาได้ข้อคิดขึ้นมา ได้จิตสำนึกขึ้นมา ทำงานราชการก็ให้สุจริตทำงานส่วนตัวก็ให้สุจริต อยู่ในครอบครัวก็ให้สุจริตทำสุจริตเข้าไว้ แล้วเราจะได้ไม่เป็นคนบาปไม่เป็นคนชั่วไม่เป็นคนเลว ไม่เป็นคนที่ เรียกว่าเป็นเศษสังคม แม้จะเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็จะไม่เป็นในมนุษย์เนรยิโกหน้าตาเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นสัตว์นรก ไม่ไม่เป็นมนุษย์สเปโตเป็นมนุษย์แต่จิตใจยังเป็นเปรตอยู่ ไม่เป็นมนุษย์สติรัจฉานโน หน้าตาเป็นมนุษย์แต่จิตใจยังเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่ เราต้องเป็นมนุษย์สมนุษย์โสหรือมนุษย์สภูโตเป็นมนุษย์ที่จิตใจร่างกายเป็นมนุษย์จิตใจที่สูงส่ง ดีที่สุดก็เป็นมนุษย์สเทโว หน้าตาเป็นมนุษย์และจิตใจนี่เป็นเทพเจ้าเลยทีเดียวก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลานะฝากข้อคิดไว้เพียงแค่นี้วันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่านขอเจริญพร
ทั้งหมดนี้นะคะก็คือธรรมะดีๆที่ทางรายการของเราได้นำมาฝากคุณผู้ชมกัน หวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบและถูกใจกันนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะ แพรวขอฝากพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า ปาปานังอากะระนังสุขัง การไม่ทำความชั่วให้เกิดความสุขค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการอยู่เย็นเป็นสุขก็หมดลงแล้ว พบกับแพรวและทีมงานได้ใหม่กันในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เพราะฉะนั้นบาปเนี่ยไม่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ อะไรที่เป็นบาป ฆ่าสัตว์เป็นบาป ลักทรัพย์เป็นบาป ประพฤติผิดในกามเป็นบาป พูดเท็จเป็นบาปหรือบาปทางกายบาปทางวาจาบาปทางใจนั่นแหละ เพราะฉะนั้นขอให้เรา พยายามมีสติสัมปชัญญะ งดเว้นในสิ่งที่เป็นบาป แล้วเราจะปลอดภัยในเบื้องต้น ปลอดภัยในชีวิตปัจจุบัน แล้วก็ปลอดภัยในสัมปรายภพด้วย